ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะข้าขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชางชลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่261ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสุดปลายทางสถานีสวนสันปดิร์สขอความการุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุมสถานีคลองตาคตสถานีโพธรามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ